ยินดีต้อนรับกลับสู่ Auto Empire TV แหล่งข้อมูลที่คุณไว้ใจได้สำหรับอัปเดตล่าสุดเกี่ยวกับเทคโนโลยีทางทหาร ระบบป้องกันอนาคตและยุทโธปกรณ์สงครามสมัยใหม่จากทั่วโลก วันนี้เราจะพาคุณไปเจาะลึกเรือรบที่ทรงพลังที่สุดลำหนึ่งของราชนาวีไทย เรือหลวงจักรีนฤเบศรและสำรวจการปรับปรุงในปี 2026 ที่ทำให้เรือลำนี้ยังคงเป็นสัญลักษณ์ของพลังทางทะเลของไทยในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิก เรือหลวงจักรีนฤเบศรไม่ใช่เรือรบธรรมดา แต่มันคือเรือบรรทุกเครื่องบินเพียงลำเดียวของไทยและเป็นสัญลักษณ์แห่งความภาคภูมิใจของชาติ ได้เข้าประจำการตั้งแต่ปลายทศวรรษ 1990 โดยออกแบบตามเรือ Principe de Asturias ของสเปนตอนนั้นไทยจึงก้าวขึ้นมาเป็นประเทศเดียวในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่มีเรือบรรทุกเครื่องบิน แม้จะมีเสียงวิจารณ์ถึงข้อจำกัด แต่การปรับปรุงที่เริ่มต้นจนถึงปี 2026 ทำให้เรือลำนี้ยังคงทันสมัยและตอบสนองต่อการพัฒนาอย่างรวดเร็วของสงครามทางทะเล เวอร์ชันปี 2026 ของเรือหลวงจักรีนฤเบศรจะติดตั้งระบบเรดาร์ใหม่ ระบบสื่อสารที่ทันสมัยและอาวุธที่อัปเกรดเพื่อป้องกันตนเองได้ดียิ่งขึ้น ไม่เพียงทำหน้าที่เป็นเรือบรรทุกเครื่องบิน แต่ยังรองรับภารกิจหลากหลาย เช่นการสนับสนุนการรยกพลขึ้นบกการช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมการบรรเทาภัยพิบัติและการรักษาความปลอดภัยทางทะเล โดยเฉพาะในพื้นที่ทะเลจีนใต้ที่มีข้อพิพาทรุนแรงสำหรับไทยนี่ไม่ใช่แค่เรื่องของอาวุธยุทโธปกรณ์ แต่ยังเป็นการผสมผสานระหว่างศักดิ์ศรีและประโยชน์ใช้สอย เรือหลวงจักรีนฤเบศรมีความยาวประมาณ 182 เมตร น้ำหนักบรรทุกเต็มลำราว 11,400 ตันดาดฟ้าบินมีทางลาดขึ้นเครื่องแบบสกีจัมป์ซึ่งเดิมใช้สำหรับเครื่องบินแฮเรียแต่ในปี 2026 ไทยหันมาเน้นการปฏิบัติการด้วยเฮลิคอปเตอร์และเตรียมแผนรองรับโดรนในอนาคต เฮลิคอปเตอร์อย่างซิคอร์สกี้ S-70 B Seahawk และแบบอื่นๆ จะเป็นกำลังหลักของฝูงบินสะท้อนถึงความสำคัญขององค์การลาดตระเวนและการต่อต้านเรือดำน้ำด้านอาวุธยุทโธปกรณ์การอัปเกรดในปี 2026 จะเสริมระบบป้องกันใกล้ตัวเพื่อต้านขีปนาวุธ ระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์และอาจรวมถึงระบบยิงแนวตั้งสำหรับขีปนาวุธพิสัยสั้นถึงปานกลาง แม้จะไม่เทียบได้กับเรือบรรทุกเครื่องบินของมหาอำนาจ แต่การปรับปรุงนี้ทำให้เรืออยู่รอดและปฏิบัติการได้ในน่านน้ำที่มีความเสี่ยงสูง อีกทั้งระบบควบคุมการรบใหม่ยังช่วยให้สามารถทำงานประสานกับเรือรบลำอื่นๆได้อย่างมีประสิทธิภาพ เรือหลวงจักรีนฤเบศรยังมีบทบาทด้านมนุษยธรรม ไทยใช้เรือลำนี้ในภารกิจบรรเทาภัยพิบัติ เช่นการช่วยเหลือผู้ประสบภัยสึนามิ การอพยพจากน้ำท่วมและการลำเลียงสิ่งของบรรเทาทุกข์ การปรับปรุงในปี 2026 ทำให้มีห้องพยาบาลที่ทันสมัยขึ้น ระบบขนถ่ายสินค้าดีขึ้น และรองรับเฮลิคอปเตอร์ที่สามารถส่งความช่วยเหลือไปยังพื้นที่ประสบภัยได้รวดเร็ว ในเชิงยุทธศาสตร์การที่ไทยเลือกปรับปรุงเรือหลวงจักรีนฤเบศรแสดงถึงวิสัยทัศน์ด้านความมั่นคงทางทะเลของชาติ ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เส้นทางเดินเรือมีความสำคัญอย่างยิ่งต่อการค้าและความมั่นคง และเมื่อข้อพิพาทในทะเลจีนใต้เพิ่มขึ้น ประเทศต่างๆ ก็เร่งเสริมกำลังทางเรือสำหรับไทยการมีเรือบรรทุกเครื่องบินทำให้สามารถเข้าร่วมการฝึกซ้อมร่วม สร้างพันธมิตรและยืนยันถึงการปกป้องผลประโยชน์ของชาติ เรือลำนี้ยังเป็นเวทีฝึกอบรมกำลังพล ด้วยระบบสั่งการและควบคุมที่ล้ำสมัยทำให้กองทัพเรือไทยมีประสบการณ์การปฏิบัติการในระดับกองเรือ การวางแผนโลจิสติกส์และการปฏิบัติการร่วมซึ่งจะเป็นประโยชน์อย่างยิ่งหากไทยพัฒนาโครงการเรือบรรทุกเครื่องบินเพิ่มเติมในอนาคต เมื่อมองในภาพรวมเรือหลวงจักรีนฤเบศร 2026 ไม่ใช่เพียงเรือลำหนึ่งแต่คือคำประกาศของไทยต่อโลกว่าไทยต้องการปกป้องอธิปไตยสนับสนุนพันธมิตรและปรับปรุงกำลังทางทะเลอย่างรับผิดชอบ แม้ในยุคที่มีข่าวคราวเรื่องโดรน ขีปนาวุธความเร็วเหนือเสียงและสงครามดิจิทัลเรือหลวงจักรีนฤเบศรก็ยังคงถูกพัฒนาให้ทันสมัยและมีคุณค่า สำหรับประชาชนไทยเรือหลวงจักรีนฤเบศรมีความหมายทางวัฒนธรรมและอารมณ์ ตั้งชื่อตามราชวงศ์จักรีมันคือสัญลักษณ์ลอยน้ำของความสามัคคีและความภูมิใจ การปรับปรุงในปี 2026 ไม่เพียงทำให้มีขีดความสามารถที่ดีขึ้น แต่ยังย้ำถึงบทบาทของมันในฐานะตัวแทนทางทะเลของชาติไทย เมื่อเราสรุปการวิเคราะห์ครั้งนี้ จะเห็นได้ชัดว่าเรือหลวงจักรีนฤเบศร 2026 ไม่ได้มีไว้เพื่อแข่งขันกับกองทัพเรือยักษ์ใหญ่ของโลก แต่เพื่อให้ไทยมีเรือที่พร้อมปฏิบัติการ ยืดหยุ่นและได้รับการยอมรับการอัปเกรดครั้งนี้ทำให้เรือลำนี้ยังคงลาดตระเวน ร่วมฝึก ช่วยเหลือผู้ประสบภัยและเป็นป้อมปราการลอยน้ำของความภาคภูมิใจ ขอบคุณที่รับชม Auto Empire TV แหล่งข้อมูลเกี่ยวกับเทคโนโลยีและการทหารสมัยใหม่ หากคุณชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดถูกใจ กดแชร์และกดติดตามเพื่อรับชมการวิเคราะห์ใหม่ๆจากทั่วโลกแล้วพบกันในตอนต่อไปสวัสดีครับ